สวัสดีครับน้องๆครับ มาพูดคุยกันสัก สองออเดอร์ก็แล้วกันเนาะเน็ตค่อนข้างมีปัญหาเน็ตหรืออะไรยังไงไม่รู้นะค่อนข้างมีปัญหาเลยทีเดียวนะตอนนี้ มันเหมือน delay นะพี่อัยก็มีปัญหามาหลายวันแล้วเนาะ ก็เดี๋ยว ช่วงนี้นะอาจจะ ยุ่งอยู่กับเรื่องของการย้ายบ้านด้วยนะครับน้องๆที่นัดเรียนครั้งที่2นะ ครั้งที่2ครั้งที่3ตอนนี้ถ้าเกิดว่านัดทบทวนอะไรยังไงพี่อัยขอเวลาสักนิดนึงขอให้มันเลย ช่วงสักไม่เกินสิ้นเดือนนี้นะครับสัก 4-5 วันนี้แหละนะครับให้มันย้ายบ้านให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันตามปกตินะส่วนน้องๆที่ลงทะเบียนเรียนกับพี่อัยในคอร์สตัวต่อตัวที่พี่อัยนัดเวลาไว้นะครับนะตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับลง เรียนกันเหมือนเดิมนะครับส่วน คนที่เรียนในคอร์สวิดีโอนะครับก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะสำหรับคนที่เรียนในคอร์สวิดีโอก็ทบทวนจากหน่วยการเรียนรู้ในคอร์สวิดีโอไปนะครับฝึกไปก่อนนะครับน้องๆฝึกไปก่อน เดี๋ยวนะ ใกล้แนวรับเต็มทีพี่อัยหวัดเสียว เดี๋ยวไปก่อนช่างมันร้อยมันทะลุแนวรับก่อนดีกว่านะฮะ จะเข้าออเดอร์ sell นะครับแต่ว่ามันใกล้แนวรับเต็มทีนะ ก็ปล่อยมันไปก่อนโอเค คอร์สวิดีโอหลายคนถามเข้ามาเป็นคอร์สวิดีโอแบบไหนเป็นคอร์สนี่เหรอแบบนี้เหรอที่เข้าวิดีโอแล้วก็ อย่างนี้ ไม่ใช่นะครับน้องอย่าเข้าใจผิดนะไม่ใช่การเป็นวิดีโอแบบหน้าเฟซแบบนี้คนละอย่างกันนะครับ คอร์สวิดีโอของพี่อัยเป็นคอร์ส การเรียนการสอนนะครับผ่านการบันทึกวิดีโอนะครับเรียนรู้ในกลุ่มปิดครับน้องครับพี่อัยบันทึกการสอนเนื้อหาเดียวกับคอร์สเรียนต่อตัวเลยนะครับเนื้อหาประมาณมีอยู่ประมาณ น่าจะรวมๆแล้วน่าจะเกินจาก 2-3 ชั่วโมงเลยด้วยซ้ำนะครับอยู่ในหน่วย7หน่วยการเรียนรู้นะครับค่อนข้างที่จะละเอียดพอสมควร นะครับ เหมาะสำหรับคนที่มีประสบการณ์มาบ้างแล้วนะครับไปเรียนตรงนั้นจะได้ไม่ต้องเสียเงินเยอะนะครับ ไม่ต้องเสียเงินเยอะนะคอร์สหลักร้อยนะครับไปเรียนรู้ตรงนั้นด้วยตัวเองก่อนถ้าไม่เข้าใจหรือว่า คิดว่ามันยังไม่ละเอียดพอมาอัพคอร์สเป็นคอร์สตัวต่อตัวได้นะครับสามารถอัพคอร์สได้โดยหักค่าคอร์สวิดีโอออกนะครับก็ ลองดูก่อนนะไปเรียนรู้ตรงนั้นซึ่งตอนนี้ก็มีคนสนใจนะครับไปโรงเรียนนะในคอร์สวิดีโอนี่หลายร้อยท่านนะครับหลายร้อยท่านเลยแล้วก็ ทำผลงานได้ค่อนข้างดีมากๆนะลูกศิษย์ของพี่อัยลงรีวิวให้เห็นอยู่ทุกวี่ทุกวันนะครับ มาลงเรียนกับพี่อัยแล้วต้องได้ความรู้นะครับไม่มีการทิ้งขว้างนักเรียนนะครับมาเรียนดูนะครับจะรู้ว่ามันมีความแตกต่าง ยังไงนะครับการเรียนกับพี่อัยเนี่ยดูนะน้องๆของพี่อัยนี่ค่อนข้างที่จะ ทำผลงานได้อย่างเป็นเรื่องเป็นราวเลยทีเดียวนะครับ โอเคอันนี้มันทะลุแนวรับลงไปแล้วน้องๆแต่ลงไปได้ไกลพอสมควรนะไกลพอสมควรเลย เกิด gap away ทะลุแนวรับอีกแนวหนึ่งนะครับน้องๆครับ พี่อัยกดเข้าออเดอร์แล้วเดี๋ยวติดหรือเปล่าเอ่ย อ้าว โอเค ตรงนี้มีแนวรับอีกแนวหนึ่งอยู่นะครับตรงนี้นะครับมันลงมาปิดเบียดแนวเลยแล้วก็เกิด gap away ทะลุแนวนะครับพี่อัยก็กดเข้าออเดอร์ไป เข้า2ออเดอร์นะครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะพี่อัยก็สอนอยู่นะครับเรื่องของการเกิด gap ทั้งหลายนะฮะ gap รูปแบบต่างๆนะครับว่าแบบไหนเข้าออเดอร์ได้แบบไหนเข้าออเดอร์ไม่ได้นะครับ นี่นะครับ จังหวะการเกิด gap แปลว่าอะไรครับน้องครับแปลว่ามันมีแรงเข้ามาใน แบบผิดปกติเลยนะครับ ก็ ทำให้เกิดการประมวลผลผิดพลาดนะครับก็กดเข้าออเดอร์ไปตามทิศทางที่มันกระโดดมีแนวโน้มที่จะชนะสูงนะครับ โอเคเดี๋ยวเข้าอีกหนึ่งออเดอร์นะ เข้าอีกหนึ่งออเดอร์ ลงมายาวๆเลยทีเดียวนะตอนนี้แท่งนี้เหมือนจะพักตัวน้องๆเหมือนจะพักตัวนะครับมันทะลุแนวมาแล้วนะครับมันทะลุแนวมาแล้วมันกำลังจะพักตัวนะ แต่ว่าพักแบบนี้เป็นยังไงพักอ่อนแรงอยู่ห่างจากเส้น Sma5 เยอะเข้าเดอร์ได้ไหมไม่ได้นะครับมีโอกาสที่จะพัก2แท่ง3แท่งนู่นนะครับเพราะมันห่างมากเนี่ยนะฮะ รอดูก่อนครับน้องครับ รอดูก่อนนะหมดแท่งนี้ก็เข้าไม่ได้นะเดี๋ยวพี่อัยจะเข้ารอเข้าที่นี่แหละนะฮะเพราะว่าจะได้ ให้น้องๆเห็นนะครับ มันห่างมากแบบนี้เข้าไม่ได้ครับตอนนี้เส้น Sma5 ตามมาแล้วนะครับตามมาแล้วปล่อยครับปล่อย ยังไม่เข้านะฮะยังไม่เข้า ทะลุแนวรับอีกแนวหนึ่งไปได้ไหมดูนะฮะ เราจะดูนะว่าจะทะลุได้ไหม ยังไม่ได้นะครับตอนนี้ มีแรงซื้อต้านอยู่นะครับ ทำท่าเหมือนจะทะลุครับน้องครับ เนี่ยมันห่างจากเส้น Sma5 มากทำให้เกิดความหวาดระแวงนะครับน้องตอนนี้ เดี๋ยวอาจจะไปดูตรงคู่อื่นเนาะดูแล้วมันค่อนข้างที่จะห่าง เอาแล้วนะครับแนวนี้ค่อนข้างที่จะมีนัยยะสำคัญนะครับ มันลงมาทดสอบแล้วไม่สามารถที่จะทะลุไปได้ก็มีโอกาสที่จะกลับตัวนะครับมีโอกาสที่จะกลับตัวตรงนี้นะครับ สวนได้ไหมพี่อัยสอนไปแล้วนะครับตรงนี้ถ้าเกิดเข้ามาชนแนวตรงนี้สวนได้ครับถ้าเกิด rejection ที่แนวชัดเจนนะครับ ดูนะฮะ ขึ้นมาถึงแนวไหม ถ้าไม่เป็นตามที่เราจินตนาการไม่ต้องเข้าครับน้องครับ เราจะรอให้มันมาที่แนวแล้วเกิด rejection นะครับถ้าไม่ใช่ไม่ต้องเข้าครับช่างมันครับ ปล่อยมันครับปล่อยมันมีแนวโน้มที่จะกลับตัวแล้วนะครับตรงนี้ ต้องดูก่อนนะดูความชัดเจนอีกสักนิดนึงนะเพราะว่าเส้น Sma5 ก็ยังโค้งลงอยู่นะครับ ไปแล้วนะครับนี่มีแนวโน้มมีโอกาสที่จะกลับตัวตรงจุดนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ เป็นลักษณะของ price action ที่เรียกว่า pin bar นะครับตรงจุดล่างสุดตรงนี้มีแนวโน้มที่จะเกิดการกลับตัวสูงนะครับ รอสักนิดหนึ่งน้องๆมันยังไม่ชัดนะตรงนี้นะครับมันยังไม่ชัดเทรนลงมันแข็งนะครับเทรนลงมาตอนนี้นะครับ รอก่อนรอก่อน มีแนวโน้มกลับตัวอย่างที่พี่อัยว่านะมีแนวโน้มกลับตัวนะครับแต่ด้านบนนี้มีแนวต้านรออยู่นะครับ ตรง แนวต้านตรงนี้นะครับเดี๋ยวพี่อัยจะขยับไปให้ดูนะครับ กราฟมีแนวโน้มที่จะกลับตัว นะครับ แต่มันใกล้แนวต้านเต็มทีเราก็ต้องรอดูนะครับน้องๆครับเราไม่รู้ว่าจะข้ามได้ไหมนะ เบียดแนวเต็มทีนะครับตอนนี้ รอดูก่อนนะครับรอดูก่อน แท่งนี้เกิดแกลบนะครับเกิดแกลบลงข้างล่างเราถ้าจะเข้าออเดอร์ buy นี่มันสุ่มเสี่ยงนะครับแรงเทขายมันเข้ามาเยอะ นะครับรอก่อนครับอันตรายทั้งสิ้นนะครับออเดอร์นี้จะเข้า sell เข้า buy อันตรายทั้งสิ้น รอครับถ้าทะลุแนวต้านไปเดี๋ยวจะตามนะฮะ รอดูก่อนว่าแท่งนี้จะเป็นยังไงนะ รอให้กราฟมันเฉลยน้องๆไม่ต้องไปเฉลยแทนกราฟนะครับรอให้กราฟเฉลย แท่งนี้เกิด gap ลงมานะครับแล้วกลายเป็นแท่งเล็กกลางแท่งใหญ่มีแนวโน้มที่จะลงต่อตามเทรนหลักเหมือนกันนะครับเป็นลักษณะของ Harami Pattern นะครับ รอก่อนนะครับน้องๆครับมีโอกาสที่จะลงต่อ Price Action ถ้าเกิดในจุดสูงสุดต่ำสุดนะครับก็มีแนวโน้มที่จะเกิดการกลับตัวแต่ถ้าเกิดในระหว่างการเดินทางนะครับมันก็บ่งบอกแนวโน้มของการที่จะลงตามเทรนไปอีกระยะหนึ่งนะครับก็ เดี๋ยวเราจะรอเข้าออเดอร์กันนะครับใจเย็นนะรอเข้าหลังแท่งนี้ก็ได้นะครับถ้าลงมาปิดใต้เส้น Sma5 นะครับ รอก่อนนะฮะ พิจารณาเป็นอย่างๆเป็นจุดๆไปน้องๆไม่ได้นะครับนี้ถูกแรงซื้อ สวนขึ้นไปแล้วนะครับ ยังสู้กันอยู่นะ แรงซื้อแรงขายยังสู้กันอยู่แรงขายชนะนะครับ เข้าอีกหนึ่งออเดอร์นะฮะ เปิดแล้วลงเลยนะครับน้องปล่อยมันครับถ้าเปิดแล้วลงเลยปล่อยมัน ปล่อยมันครับปล่อยมัน เดี๋ยวถ้ามันไม่มีจังหวะเดี๋ยวพี่อัยจะไปดูตรงจุดอื่นนะเพราะว่าตอนนี้กราฟมันเริ่มที่จะออกข้างมาเรื่อยๆแล้วเนี่ยฮะสังเกตจากเส้น Sma5 นะมันจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้อีกพักหนึ่งนะครับถ้าทรงนี้นะ เดี๋ยวจะขยับไปตรงอื่นดีกว่าน่าจะใช้เวลานานแล้วคู่นี้นะครับพิจารณาเป็นแท่งๆไปแบบนี้นะฮะ เข้าอีกหนึ่งออเดอร์นะเพิ่งจะเข้าไปหนึ่งออเดอร์มัวแต่โม้นะครับก็ได้การเข้าออเดอร์ไปแค่ออเดอร์เดียวอยู่เลยเนาะ เทรนขาลงนะครับตอนนี้ น่าจะลงต่อตามเทรนหลักมากกว่าไม่น่าจะกลับตัวขึ้นนะครับเพราะว่าแท่งก่อนหน้านะครับมันเป็นลักษณะของ gap กระโดดแล้วก็ เห็นไหมฮะแท่งก่อนหน้าแท่งแดงแท่งแดงใหญ่นะครับเป็นลักษณะของ gap กระโดดลงมาแล้วก็ ทิ่มลงนะครับนี่ทิศทางลงมาลักษณะนี้มีแนวโน้มที่จะลงมากกว่า นะครับแต่ว่า เรามาไม่ได้มาไม่ทันนะครับเพราะว่ามันเปิดแล้วก็พรวดลงเลยเนาะพรวดลงเลยปล่อยมันครับปล่อยมันไม่ต้องไปเสียดายมัน เอาแนวมาตีไว้นะครับตรงนี้มีแนวรับหนึ่งแนวนะครับ นี่นะฮะ แต่ละแนวสำคัญทั้งสิ้นนะครับ แนวรับที่พี่อัยตีนี้ถ้าเราจะเข้าออเดอร์ sell สมมุตินะครับ เราต้องรอให้มันทะลุแนวนี้ไปก่อนนะครับ รอให้มันทะลุแนวรับลงไปก่อน เพราะว่าเราไม่รู้นะครับ ว่าตรงนี้มันมีแรงซื้อรออยู่หรือเปล่า ดูนะ แหม <laughs> อันนี้ปิดเบียดนะครับ แล้วก็วิ่งข้ามเลยนะครับ วิ่งข้ามแนวรับเลย ซึ่งอันนี้อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ น่าจะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะครับ ถ้าพี่อัยจำไม่ผิดนะ การที่กราฟ มาปิดเบียดแนวนะครับ ด้วยความแข็งแรง แล้ววิ่งทะลุแนวได้ กดตามได้นะครับ ไม่แน่ใจว่าอยู่ในหน่วยที่ 6 หรือเปล่านะครับ ลองไปหาดูนะครับ เข้าตามเทคนิคตามรูปแบบนะครับน้องๆ อันนี้ตามแนวโน้มการเกิดแท่ง อะไรล่ะ dark cloud นะครับที่เกิดตรงนี้นะครับ ในระหว่างการเดินทางตรงนี้ก็ลงต่อตามเทรนนะครับ โอเคนะครับ ก็ win ไป2ออเดอร์นะครับ ใช้เวลาไปนานพอสมควรเนาะถือโอกาสได้พูดคุยกันด้วยนะ10 กว่านาที ปกติพี่อัยจะไม่ใช้เวลานานมากนะครับ จะเข้าออเดอร์ แล้วก็พูดคุยกันแบบนี้นะ คนที่สนใจจะเรียนรู้ทักมานะครับ ทักมา อันนี้อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะ ถ้าพี่อัยจะไม่ผิดไปดูนะครับ การที่กราฟลงมาเบียดแนว แล้วก็วิ่งข้ามแนวไปโดยไม่มีอาการ ถูกปฏิเสธราคาให้เห็นนะครับ กดตามได้นะครับ win ใสๆสวยๆเลย โอเคนะครับ ลากันที่2ออเดอร์นี่แหละนะครับ น้องๆสวัสดีครับผม